ตอนที่908สัตว์ร้าย6ตัว จางซินยิ้มเล็กน้อยและแสงสีม่วงก็กระพริบในดวงตาของเขาทันใดนั้นความคิดทางจิตวิญญาณที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก็แตกสลายไปทีละคนทันทีที่แรงกดดันเบาลงจางซินก็พาพวกเขาลงไปที่หุบเขาแล้ว พืชพันธุ์กระจายออกไปทีละส่วนเผยให้เห็นพื้นที่โล่งเพียงพอที่จะให้ทั้งเก้ายืนได้ หลังจากตกลงไปในหุบเขาจริงๆทุกคนก็ตกใจมากขึ้นกับพืชผักที่อยู่ตรงหน้านี่คือโลกที่เต็มไปด้วยสีสันและต้นไม้ทั้งหมดดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นที่นี่ เซี่ยเซี่ยอุทานว่านั่นคือแอปริคอตที่ร้อนแรงเจ้าชูหรือไม่โอ้พระเจ้าใหญ่มากเป็นไปได้ยังไง ฉันได้อ่านเจอในงานคลาสสิกแล้วว่าดอกไม้ชนิดนี้จะโตเพียง2นิ้วทุกๆหมื่นปีดอกนี้พระเจ้าฉันกลัวว่ามันจะมีอายุขัยเกือบ200,000 ปี ทันทีที่พวกเขาลงจอดออร่าอันทรงพลังจากก่อนหน้านี้ก็ถูกกดขี่อีกครั้งคราวนี้มีจำนวนมากขึ้นและดอกไม้และพืชแปลกๆรอบตัวก็ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา สิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือร่างหกร่างในหมู่พวกเขาค่อยๆปรากฏตัวในร่างมนุษย์และปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา บุรุษที่หนึ่งสวมชุดคลุมสีม่วงยังคงดูคล้ายสไตล์สมัยโบราณมีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาและรูปร่างเพรียวบางด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อเห็นเขาถังวูหลินก็รู้สึกคุ้นเคยขึ้นมาทันที ข้างหลังเขาเป็นผู้หญิงชุดแดงที่สวยงามแต่มีสีหน้าบูดบึ้งเธอคือความละเอียดอ่อนของแอปริคอตเพลิงที่เซี่ยเซี่ยชี้ไปในตอนนี้นอกจากนี้ยังมีอีก4คนมารวมตัวกันและเข้ามาหาพวกเขา คุณสามารถบอกได้จากลมหายใจของพวกเขาว่าคนเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยต้อนรับพวกเขามากนัก พืช6ชนิดที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้มันชัดเจนเกินไปว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไรสัตว์วิญญาณจากพืชที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นั้นอยู่ในระดับของสัตว์ร้าย ใครจะคิดว่าในอาณาจักรของนิกายถังนี้จะมีชายที่แข็งแกร่งระดับอสูร6คนมันไม่น่าเชื่อเลย จางซินยิ้มเล็กน้อยและทักทายเขาทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะ สบายดีไหม ผู้นำของชายชุดม่วงพูดอย่างสงบมันจะดีกว่าถ้าไม่มีคุณมารบกวนจางซินจุดประสงค์ในการพาคนนอกเข้ามามากมายในครั้งนี้คืออะไร จางซินกล่าวว่าโดยธรรมชาติแล้ว เราจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากพวกคุณทุกคน ชายในชุดสีม่วงหน้าเข้มฉันจำได้ว่าข้อตกลงของเรากับนิกายถังคือทุกๆ100 ปีมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในดวงตาน้ำแข็งและไฟ และได้รับยาไม่เกิน2ชนิดและการรับประกันที่เราได้รับคือว่าเจ้าจะช่วยเราปกป้องมันสถานที่แห่งนี้จะไม่ถูกทำลายโดยมนุษย์เจ้า ถูกต้องจางซินพยักหน้า ชายในชุดสีม่วงพูดอย่างเย็นชาแล้วคุณหมายความว่าอย่างไรที่พาคน8คนมาที่นี่ในครั้งนี้มันเป็นเพียงเพื่อเปิดเผยการดำรงอยู่ของเรา จางซินถอนหายใจฉันจะรบกวนการนอนหลับของพี่หลัวและคนอื่นๆได้อย่างไรเว้นแต่ฉันต้องทำ อันที่จริงนิกายถังกำลังตกอยู่ในวิกฤตเป็นหรือตาย ฉันจำได้ว่าหลิงปิงโต้หลัวได้ทำข้อตกลงกับคุณเช่นกันเมื่อนิกายถังเผชิญกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เมื่อเราประสบปัญหาพวกคุณทุกคนไม่ควรละความพยายามที่จะช่วยเราผ่านภัยพิบัติครั้งนี้ ใบหน้าของชายชุดสีม่วงเปลี่ยนไป และเขาพูดด้วยความประหลาดใจสำนักถังอยู่ในจุดสูงสุดแล้วจะมีหายนะหรือไม่ ร่องรอยของความโศกเศร้าแวบขึ้นมาในดวงตาของจางซินสำนักงานใหญ่ของสำนักถังถูกระเบิดโดยปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายของนิกายพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับพระเจ้าระดับที่12ที่ติดตั้งแบบกำหนดเอง สำนักงานใหญ่ถูกทำลายและมีชื่อ9ตัวคนระดับโตหลัวถูกสังเวยมีครูมากกว่า1,200 คนขณะเดียวกันก็ถูกโจมตีจากทุกทิศทุกทางและถูกบังคับให้ปิดสาขาทั้งหมด ไม่เพียงเท่านั้นทุกคนที่วิทยาลัยเชรคควรรู้ว่าเมืองเชรคที่วิทยาลัยเชรคตั้งอยู่ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินใหญ่ และได้รับความเดือดร้อนจากการโจมตีครั้งใหญ่ทำให้เมืองเชรคถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงโดยมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า10 ล้านคน และจากวิทยาลัยเชรคมากกว่า20 คนเสียชีวิตคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตจากลานด้านในและด้านนอกคือเด็ก 2-3 คนที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าคุณ ดังคำกล่าวที่ว่าริมฝีปากก็ตายและฟันก็เย็นชา นับตั้งแต่หลิงปิงโต้หลัวขึ้นและจากไปเป็นเวลาหลายพันปีสำนักถังของเราก็รักษาสัญญาของเราและปกป้องดวงตาน้ำแข็งและไฟ เราไม่ได้เรียกร้องค่าชดเชยใดๆจากคุณเป็นเวลานานที่สุดหรือแม้กระทั่งพันปี ตอนนี้สำนักถังได้เผชิญหน้าแล้วหากคุณไม่เต็มใจที่จะช่วยในอนาคตอันใกล้นี้สำนักถังจะไม่สามารถรักษาความลับที่นี่ได้จริงๆและจะถูกทำลายโดยผู้มีอำนาจ เมื่อถึงตอนนั้นเมื่อดวงตาน้ำแข็งและไฟถูกเปิดเผยฉันกลัวว่าคุณจะไม่สงบสุขอีกต่อไป แม้ว่าระดับการฝึกฝนของคุณจะเพียงพอ แต่คุณก็ไม่เก่งในการต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้นเทคโนโลยีของมนุษย์ได้พัฒนาไปถึงจุดที่ระดับพลังยุทธของคุณไม่เพียงพอที่จะคุกคามเรา หลังจากพูดคำเหล่านี้จางซินก็ถอนหายใจอีกครั้งจ้องมองไปที่ชายชุดสีม่วงตรงหน้าเขาด้วยดวงตาที่มีความหวัง ชายในชุดสีม่วงขมวดคิ้วหันกลับมามองเพื่อนของเขาความคิดทางจิตวิญญาณผันผวนอย่างรุนแรงดูเหมือนสื่อสารถึงกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ถังวูหลินได้ยินถึงความสูญเสียที่แท้จริงของนิกายถังและวิทยาลัยเชรคในระดับโต้หลัวอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนักอึ้งในใจอยู่พักหนึ่ง มหาอำนาจระดับโตหลัวที่มีบรรดาศักดิ์ทั้งหมด30คนได้ล้มลงแล้ววิทยาลัยเชรคถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และสำนักถังก็แตกสลายยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในการเผชิญกับสถานการณ์ที่กำแพงพังทลายลงและทุกคนต่างกดดันกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทาราสองควรหนึ่งในหลักฐานของสำนักถังด้วยความช่วยเหลือของภูมิหลังที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้เท่านั้นที่นิกายถังสามารถพลิกกระแสได้ หลังจากนั้นไม่นานชายชุดม่วงก็หันกลับมามองจางซินด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟจางซินต้องการให้เราช่วยอย่างไร จางซินกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ฉันต้องจัดเตรียมเด็กทั้ง8คนนี้ให้มีสมบัติสวรรค์และโลกอย่างน้อย100,000 ปีเพื่อเพิ่มพูนการฝึกฝนและศักยภาพของพวกเขา ในบรรดาเด็กทั้ง8คนเด็กผู้หญิงคนนี้มีผู้ที่มีได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องการดอกเบญจมาศชี่หลงตงเทียนคนอื่นๆจะต้องพิจารณาตามเงื่อนไขของตนเอง เป็นไปไม่ได้ชายชุดม่วงปฏิเสธแทบไม่ลังเล ทั้งวูหลินอดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกหลังจากได้ยินคำพูดของจางซินสมบัติแห่งสวรรค์และโลกที่มีฐานการฝึกฝนยาวนานถึง100,000 ปีเป็นไปได้ไหมที่คุณอยากกินคนเหล่านี้อยู่ มีใครเห็นด้วยบ้าง ชายในชุดสีม่วงพูดด้วยความโกรธโต้หลัวผู้หลงไหลอย่าไปไกลเกินไปคุณควรรู้ว่าแม้จะอยู่ในสายตาของน้ำแข็งและไฟ ก็ต้องใช้เวลาหมื่นปีในการปลูกหญ้าวิญญาณด้วยการเพาะปลูกนับแสนปี นับตั้งแต่ถูกชายคนนั้นหลิงปิงโต้หลัวปล้นมันตลอดหมื่นปีที่ผ่านมาทาราสองขัวก็สามารถฟื้นตัวและฟื้นตัวได้เล็กน้อยหากเป็นไปตามที่คุณพูดสถานที่นี้จะเหี่ยวเฉาทันทีและกลับสู่ฉากอันเยือกเย็นเมื่อหมื่นปีที่แล้ว จางซินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มพี่หลัวจะไม่มีไข่อยู่ใต้รังได้อย่างไรถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ร้องขอเช่นนั้นพี่หลัว โปรดคิดให้ดีก่อน ขณะที่เขาพูดเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและทันใดนั้นลมหายใจที่เหมือนสสารก็เบ่งบานโลกดูเหมือนจะเคร่งขรึมในทันทีและความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็ทำให้หายใจไม่ออก ทั้งวูหลินได้ยินจากอาจารย์ของเขาว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาอยู่ในระดับขีดจำกัดโต้หลัวแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะไม่ดีเท่ากับชิงเทียนโต้หลัวที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ฉันเกรงว่าความแตกต่างจะไม่มากยิ่งไปกว่านั้นโต้หลัวผู้หลงไหลยังไม่ได้ปล่อยชุดเกราะต่อสู้4ตัวละครของเขาออกมา เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณประเภทพืชระดับอสูรทั้ง6ตัวจางซินก็ไม่กลัวเลยจริงๆมันดูเหมือนหนึ่งต่อหมักมากกว่าแม้ว่าจะมีรสชาติของการปล้นแต่มันก็ต้องทำให้ผู้คนรู้สึกถึงด้านที่ครอบงำชายในชุดสีม่วงตะคอกอย่างเย็นชานี่คือทาราสองขั้วไม่ใช่นิกายถังของคุณคุณคิดว่าเราไม่ได้เตรียมการใดๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือไม่ ชั้นสีม่วงบานออกมาจากร่างกายของเขาและทันใดนั้นกลิ่นหอมแปลกๆก็พุ่งไปที่ใบหน้าของเขาอย่างสดชื่น หลังจากที่เชรคทั้ง7ปีศาจได้กลิ่นนี้พวกเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายของพวกเขาสว่างขึ้น และรู้สึกสบายอย่างอธิบายไม่ถูก และด้านหลังสัตว์ร้ายที่ดุร้ายในทาราสองขั้วน้ำในทะเลสาบที่มีสีต่างกันก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหมุนวนเหมือนมังกรยักษ์ย้ายสองตัว จากนั้นร่างทั้งสองก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในทะเลสาบ ยินดีต้อนรับท่านหลอดมังกร ตอนที่909การพลิกกลับครั้งใหญ่ ยินดีต้อนรับสู่ราชามังกรชายชุดสีม่วงถอยกลับไป 2-3 ก้าวพร้อมกับสัตว์ร้ายอีก5ตัวเพื่อแสดงความเคารพ มังกรตัวใหญ่2ตัวที่แขวนอยู่เหนือธาราสองขั้วเกิดจากการควบแน่นของน้ำในทะเลสาบตัวหนึ่งเป็นสีฟ้าน้ำแข็งและอีกตัวเป็นสีแดงเข้ม มังกรทั้งสองตัวเปล่งแสงแวววาวและกวาดล้างด้วยโมเมนตัมการกดขี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ แม้จะมีระดับพลังยุทธของจางซินแต่โต้หลัวผู้เปี่ยมด้วยความรักก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนการแสดงออกและถอยกลับไปขวางหน้าถังวูหลินและคนอื่นๆด้วยการปรากฏตัวของมังกรสีน้ำเงิน2ตัวและสีแดง1ตัวต้นไม้ทั้งหมดในธาราสองขั้วดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และต้นไม้จำนวนมากก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วความกดดันทั้งหมดอยู่ที่มุ่งหน้าสู่ถังวูหลินและคนอื่นๆตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน ใบหน้าของจางซินน่าเกลียดมากพี่หลัวฉันนิกายถังคอยปกป้องธาราสองขั้วมานับพันปีแล้ว ดังนั้นคุณกำลังเตรียมการดังกล่าวคุณจะจัดการกับพวกเราหรือไม่ ชายในชุดสีม่วงพูดอย่างใจเย็นปกป้องพวกเราด้วยเหรอใช่คุณได้ลดปัญหาที่ไม่จำเป็นลงมากมายสำหรับพวกเรา แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้มอบอะไรมากมายให้กับคุณ นับตั้งแต่ถังซานบรรพบุรุษของคุณของนิกายถังคุณเคยหยุดหมายเรียกร้องจากเราสำหรับวันนี้ตั้งแต่นิกายถังของคุณลดลงก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว จากนี้ไปเราไม่ต้องการการปกป้องจากคุณอีกต่อไปด้วยความสามารถของเราไม่มีปัญหาในการปกป้องตัวเอง จางซินเลิกคิ้วเล็กน้อยพี่หลัวไม่ต้องห่วงว่าผมจะเปิดเผยสถานการณ์ของธาราสองขั้วรั่วไหล ในเวลานั้นทุกคนจะเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคน ชายในชุดสีม่วงยิ้มเล็กน้อยตราบเท่าที่พวกคุณทุกคนอยู่ที่นี่ในวันนี้นิกายถังจะเปิดเผยสถานการณ์ของเราหรือไม่ จางซินหัวเราะกลับด้วยความโกรธดูเหมือนว่าพี่หลัวจะมั่นใจมากคุณคิดว่าคุณจะเก็บฉันไว้ได้ไหม ชายในชุดสีม่วงพูดอย่างสงบถ้าคุณไม่แน่ใจคุณจะไม่หันหลังกลับ คุณรู้จักต้นกำเนิดของราชามังกรทั้งสองหรือไม่ ดวงตาของจางซินขยับเล็กน้อยพี่ชายหลัวโปรดสอนฉันด้วย ชายชุดม่วงกล่าวว่าในตอนนั้นเทพมังกรบรรพบุรุษของสัตว์วิญญาณเกิดมาพร้อมกับบุตรชาย9คนในบรรดาบุตรชายทั้ง9นั้นได้แก่น้ำไฟดินลมแสงสว่างความมืด อวกาศ และมังกรศักดิ์สิทธิ์7ธาตุนอกจากนี้มังกรระภูเขาและมังกรทองหัวของบุตรชายมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดเรียกรวมกันว่า9มังกรเจ้า เทพมังกรล้มลงในอาณาจักรเทพและราชามังกรทั้ง9ก็มีชะตากรรมของตัวเอง ในหมู่พวกเขาราชามังกรทั้งสองราชามังกรน้ำและราชามังกรไฟล้มลงพร้อมกันและมันก็อยู่ที่นี่ศพของพวกเขาถูกฝังอยู่ใต้ดวงตาน้ำแข็งและไฟหลายพันเมตร นี่คือที่มาของดวงตาทั้งสองแห่งน้ำแข็งและไฟหล่อเลี้ยงทุกสิ่งหลังจากทำงานหนักมานับไม่ถ้วนในที่สุดเราก็อัญเชิญวิญญาณมังกรแห่งปรมาจารย์มังกรสองคนเพื่อปกป้องมุมโลกของเรา ฉันไม่เชื่อว่าไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนมนุษย์ก็สามารถต่อสู้กับมันเป็นปรมาจารย์มังกรระดับเทพอยู่แล้วหรือแม้ว่าปรมาจารย์ มังกรจะมีเพียงวิญญาณมังกรในเวลานี้ด้วยพลังของปรมาจารย์มังกรสองคน การรักษาจางซินเจ้าไว้คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไป จางซินจ้องมองไปที่วิญญาณมังกรปรมาจารย์มังกรทั้งสองที่ลอยอยู่ในอากาศเปล่งรัศมีอันดุร้ายออกมาและใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่สำนักงานใหญ่ของสำนักถังถูกระเบิดสำนักถังก็ประสบความสูญเสียอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยไม่คาดคิดบ้านก็รั่วและฝนตกอย่างต่อเนื่อง และแม้แต่อาณาจักรลับของสำนักถังธาราสองขั้วก็ยังประสบกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ในฐานะระดับ 99 เขาสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันทรงพลังของปรมาจารย์มังกรทั้งสองแม้ว่าพวกเขาจะล่วงลับไปแล้วและเหลือเพียงวิญญาณมังกรของพวกเขาเท่านั้น คนเดียวเขาคิดว่าเขาแทบจะไม่สามารถแข่งขันกับชุดเกราะต่อสู้4ตัวละครได้แต่เมื่อทั้งสองรวมกันมันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะป้องกันตัวเองถ้าเขาพยายามอย่างดีที่สุดที่จะฝ่าฟันฝ่าไปได้ การตัดสินของชายชุดม่วงนั้นอิงจากลิมิตโต่หลัวและเขามีความรู้เกี่ยวกับโดคายอย่างจำกัดอย่างไรก็ตามถึงกระนั้นบวกกับสัตว์ร้ายทั้ง6ที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วย แม้ว่าเขาจะสามารถหลบหนีได้แต่เขาก็อาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ถังวูหลินและพวกเขาทั้ง8คนไม่มีโอกาสรอด ฉันประมาทฉันก็ยังมั่นใจเกินไป ถอนหายใจเบาๆจางซินผู้หลงไหลกล่าวว่าพี่หลัวถ้าฉันเต็มใจที่จะพาเด็กๆเหล่านี้ออกไปและปกป้องธาราสองขั้วต่อไปตามที่สัญญาไว้โดยนิกายถังและคุณฉันสงสัยว่าพี่หลัวจะปล่อยเราไปได้ไหม ชายในชุดสีม่วงยิ้มและพูดว่าโต้หลัวผู้หลงไหลควรจะรู้ว่าเมื่อใครมาถึงระดับของเรา ภูมิปัญญาของเขาก็ไม่ได้ไปกว่าปัญญาของมนุษย์ เจ้าพูดคำเด็กๆเช่นนี้ได้อย่างไรเราจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ได้อย่างไรในเมื่อความลับของเรามีถูกเปิดเผย ดวงตาของจางซินเปลี่ยนเป็นเย็นชาคุณคิดว่าคุณจะรักษาฉันได้จริงหรือ ถ้าเป็นเพียงเขาเขาจะไม่ประนีประนอมแบบนี้โดยธรรมชาติแต่เพื่อให้เด็กเหล่านี้จากนิกายถังและวิทยาลัยเชรคอยู่รอดเขาต้องทำสิ่งนี้ เมื่อเขากำลังจะปล่อยชุดเกราะต่อสู้4ตัวละครเพื่อข่มขู่คู่ต่อสู้ ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากด้านหลังเขา รองเจ้าสำนักวิญญาณมังกรตัวนี้ไม่มีอะไรเลย ทันทีที่เขาพูดสิ่งนี้ เขาก็ดึงดูดความสนใจของจางซินและสัตว์ดุร้ายทั้ง6ที่อยู่ตรงหน้าเขาทันที ทั้งวูหลินจับมือกู่เย่และมาหาจางซินเขามองไปที่ชายชุดสีม่วงตรงหน้าแล้วพูดอย่างใจเย็นในเมื่อคุณรู้ว่ามีราชามังกรน้ำแข็งและราชามังกรไฟ ฉันสงสัยว่าคุณจะจำรัศมีนั้นได้หรือไม่บนร่างกายของเรา ขณะที่เขาพูดกระแสน้ำวนของพลังงานและเลือดในร่างกายของเขาก็หมุนอย่างรุนแรงและเลือดของราชามังกรทองก็พุ่งออกมา แม้ว่ากู่เย่จะสับสนในเวลานี้ภายใต้การแนะนำของถังวูหลินจับมือกันชั้นของสีเงินแวววาวปรากฏขึ้นบนร่างกายของเธอ และความผันผวนขององค์ประกอบที่มีสีสันโดยรอบก็รุนแรงขึ้นในทันใดและเลือดและลมหายใจของทองของถังวูหลินราชามังกรเสริมกันเก่ง ในกลางอากาศวิญญาณมังกรน้ำแข็งและมังกรไฟขนาดยักษ์ย้ายทั้งสองที่โฉบเฉี่ยวดูเหมือนจะหยุดชั่วคราว และจากนั้นแสงและเงาสองดวงก็ตกลงมาจากท้องฟ้าโดยลอยอยู่เหนือหัวของพวกเขาเพียงประมาณ100 เมตร พลังกดขี่ที่น่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้หายไปทันทีและความรู้สึกชื่นชมก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากวิญญาณมังกรของปรมาจารย์มังกรน้ำแข็งและไฟทั้งสองและอารมณ์ของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น กู่เย่หน้าหัวเราะคิกคัก กระพือปีกแล้วลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะที่ชายชุดม่วงกำลังจะหยุดเขาจางซินซึ่งอยู่ตรงหน้าเขาอยู่ไม่ไกล จู่ๆก็ระเบิดความคิดอันเฉียบคมออกมาปราบปรามพวกเขาอย่างแข็งขันและป้องกันไม่ให้พวกเขาเคลื่อนไหวเลย กู่เย่ขึ้นไปบนท้องฟ้าถังวูหลินไม่ได้หยุดเขาแค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วส่งเสียงคำรามยาวๆหัวมังกรทองตัวใหญ่ปกคลุมร่างกายของเขาและมันก็เป็นเสียงคำรามของมังกรทอง ในเสียงคำรามของมังกรประมาจารย์มังกรน้ำแข็งและไฟในอากาศต่างสั่นสะเทือนและความขี้ขลาดปรากฏขึ้นในฐานะวิญญาณมังกรพวกเขาไม่มีปัญญาอีกต่อไปและมีเพียงความสามารถดั้งเดิมบางอย่างเท่านั้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพวกมันได้รับการบำรุงเลี้ยงและช่วยเหลือจากสัตว์วิญญาณประเภทพืชหลายชนิดและพวกมันก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกมันจะทรงพลังแค่ไหนก็ตามยีนที่เกิดจากส่วนที่ลึกที่สุดของสายเลือดของพวกมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสียงคำรามของราชามังกรทองและรัศมีของราชามังกรเงินเป็นภัยคุกคามที่ใกล้ตัวและตรงที่สุด กูเยกระพือปีกและลอยขึ้นไปในอากาศปรมาจารย์มังกรทั้งสองก็วงเวียนไปรอบๆร่างอันละเอียดอ่อนของเธอทันที ปล่อยเสียงคำรามของมังกรออกมาปากของกูเย่ระเบิดเสียงหัวเราะเหมือนระฆังเงินชั่วครู่หนึ่งหมอกก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะถูกกวาดล้าง ดวงตาของจางซินเต็มไปด้วยความประหลาดใจและเลือดบนใบหน้าของชายชุดสีม่วงก็จางหายไปและเขาพูดด้วยความประหลาดใจราชามังกรทองราชามังกรเงินไม่มันเป็นไปไม่ได้ ทั้งวูหลินพูดอย่างสงบในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ในความคิดของฉันฉันเกรงว่าปรมาจารย์มังกรทั้งสองคนนี้จะไม่ช่วยคุณอย่างน้อยกู่เย่ปล่อยให้พวกเขากลับไปยังที่ของพวกเขา โอ้กู่เย่เห็นด้วยกางปีกของเธอแล้วบินไปทางธาราสองเข้ามังกรายสองตัวกำลังพึ่งพาน้ำในทะเลสาบของธาราสองขั้วภายใต้คำแนะนำของกู่เย่พวกมันก็บินทันที กลับไปด้านบนผิวทะเลสาบเดิมแล้วเติมใหม่เหลือเพียงวิญญาณมังกรตัวน้อยสองตัวเท่านั้นซึ่งดูเหมือนจะยาวไม่เกิน2 เมตรกำลังวงเวียนอยู่รอบๆกู่เย่อย่างมีความสุข ราชามังกรทองและราชามังกรเงินเป็นอวตารหลังจากการล่มสลายของเทพมังกรราชามังกรเงินสืบทอดความสามารถของธาตุทั้ง7ของเทพมังกร ในขณะที่ราชามังกรทองสืบทอดสองเส้นเลือดของมังกรทองและมังกรระภูเขา ดังนั้น น้ำแข็งและไฟซวงหลงจึงมีความใกล้ชิดตามธรรมชาติ กับลมหายใจของราชามังกรเงินเหมือนกับที่เด็กๆได้เห็นแม่ของมันชั่วขณะหนึ่งสัตว์ประเภทพืชเหล่านั้นถูกลืมไปนานแล้ว เห็นได้ชัดว่าโต้หลัวผู้หลงไหลไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะพัฒนาไปในสถานการณ์นี้และรอยยิ้มจางๆปรากฏที่มุมปากของเขา พี่หลัวนี่เป็นเหตุการณ์พลิกผันจริงๆอย่างไรก็ตามฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่านิกายถังการดูแลตลอดหลายปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆหมาป่าตาขาวจากพวกคุณสัตว์วิญญาณถูกกวาดล้างบนแผ่นดินใหญ่และมีวิธีแห่งความตายอย่างแน่นอน ชายในชุดสีม่วงพูดด้วยใบหน้าที่ขุ่นเคืองพวกคุณใช้สัตว์วิญญาณของเราเป็นโอกาสในการก้าวหน้า เราจะพยายามปกป้องตัวเองได้อย่างไร แม้ว่าจะไม่มีพลังของปรมาจารย์มังกร2คนและพวกเราทั้ง6คนคุณก็อาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ หากปราศจากความสงบก่อนหน้านี้ในเวลานี้ก็จะดูเข้มงวดมากขึ้นดวงตาของจางซินรีลงเล็กน้อยและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นฉันอยากลองมาดูกันว่าวันนี้พี่หลัวแข็งแกร่งขึ้นหรือดาบแห่งความรักของฉันคมกว่านี้